สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเอ็กซเรย์ปอดนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมอแอดผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเอ็กซเรย์ปอดนะครับ กับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปอดนะครับ ว่ามันต่างกันอย่างไร เพราะว่าก็มีผู้ป่วยที่มาเจอผมหลายคนเนี่ย ก็บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ โดยเฉพาะคนที่สูงอายุ บางทีเวลาผมบอกไปเอ็กซเรย์เนี่ยเขาก็จะงงว่ามันเป็นยังไง มันต้องไปนอนในอุโมงค์ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็มีความต่างกันอยู่ในเรื่องของเอ็กซเรย์ปอดธรรมดากับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปอดนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังครับ ในเรื่องของผลเอ็กซเรย์เนี่ย ถ้าเกิดใครเคยตรวจสุขภาพตั้งสมัยก่อนนานมาแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้เป็นระบบเป็นแผ่นฟิล์มออกมาใช่ไหมครับ พอเราถ่ายเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บ เราก็ได้แผ่นฟิล์มมา แล้วแผ่นฟิล์มนั้นคุณหมอก็จะเอามาดูกับ บล็อกอ่านฟิล์มใช่ไหมครับ ที่มีแสงไฟอยู่แล้วก็เอาฟิล์มไปวางแล้วก็ดูอ่านฟิล์ม ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นระบบสมัยก่อนนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าในระบบแผ่นฟิล์มเนี่ยคุณภาพของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนัก แล้วก็เก็บไว้นานก็อาจจะเสียหายได้ หรือบางทีก็หายไม่มีที่เก็บโรงพยาบาลถ้าเอ็กซเรย์เยอะๆเนี่ยก็ไม่มีที่เก็บแผ่นเอ็กซเรย์ใช่ไหมครับ การสืบค้นทีนึงก็นานต้องไปเอาฟิล์มจากห้องเอ็กซเรย์มาให้หมออะไรเงี้ยครับ ใช้เสร็จก็ต้องเอาไปคืน ซึ่งมันเกิดการสูญหายแล้วก็อาจจะโดนทำลายไปได้นะครับในขั้นตอนดังกล่าว ปัจจุบันก็เลยเปลี่ยนเป็นระบบที่เรียกว่า PACS นะครับ ซึ่งเป็นระบบดิจิตอล เราเรียก PACS นี่ย่อมาจาก Picture Archiving and Communication System นะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยเวลาเราไปถ่ายเอ็กซเรย์นะครับ ถ่ายเสร็จปุ๊บเราจะไม่ได้ฟิล์มนะครับ เพราะภาพเนี่ยมันจะเป็นเก็บระบบดิจิตอลเข้าสู่คอมพิวเตอร์ พอเราเข้าไปพบหมอเนี่ยคุณหมอก็จะมีคอมพิวเตอร์ในห้องแล้วใช่ไหมครับ ก็จะอธิบายผลให้เราฟังแล้วก็ให้เราดูฟิล์มไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น เวลาคนไข้ของผมมาเนี่ยผมก็จะให้ดูฟิล์มไปพร้อมกับผมด้วยนะครับ จะได้เข้าใจว่าเอ๊ะเรามีรอยโรคตรงไหนเกิดขึ้น แล้วเราจะวางแผนรักษากันยังไงต่อนะครับ ในเรื่องของเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยอันนี้คือเป็นภาพเอ็กซเรย์ปอดที่เราได้นะครับแบบธรรมดา ภาพเนี่ยมันก็จะเป็น2มิตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นไม่มีความลึกให้เราเห็นนะครับ มันก็จะเห็นแบบทั้งหมดมาในระนาบเดียวกันเลย เห็นกระดูก เห็นปอด เห็นหัวใจนะครับ ไอ้ภาพไอ้ที่ผมชี้ลูกศรสีแดงเนี่ยเป็นตำแหน่งที่คนส่วนใหญ่ชอบถามนะครับว่ามันคืออะไร ตรงที่ผมชี้เนี่ยมันคือลมในกระเพาะอาหารนะครับ เป็นปกติที่เราเจอได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรแต่บางคนตกใจเห็นมันเป็นดำๆตรงนี้นะครับ ซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยมันทำได้ง่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายในการตรวจเนี่ยก็จะถูกนะครับ ก็จะหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาล แล้วก็บางทีก็สามารถทำเป็นรถเคลื่อนที่ไปให้บริการได้ถึงในชุมชนได้เลยนะครับ เป็นเอ็กซเรย์แบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าข้อจำกัดของมันเนี่ยก็คือคุณภาพของฟิล์มที่ได้เนี่ย เนื่องจากเราจะต้องทำท่าใช่ไหมครับ ต้องแอ่นตัวนิดนึง เอามือไปเท้าสะเอวใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาถ่ายเอ็กซเรย์เนี่ย ถ้าเราบิดตัวไปซ้ายขวาไม่ดีเนี่ย หรือว่าหายใจเข้าไม่ดีเนี่ยนะครับ ภาพที่ได้คุณภาพก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็การถ่ายแบบนี้เนี่ยอาจจะเห็นเรื่องของเนื้อปอดบางตำแหน่งไม่ชัดนะครับ เช่นเนื้อปอดที่อยู่หลังหัวใจอย่างเงี้ย หรือหลังกระบังลมเนี่ยเราก็จะเห็นได้ไม่ชัดนะครับ หรือว่าพวกหลอดลมและเส้นเลือดเนี่ย เอ็กซเรย์แบบนี้บางทีมันก็จะเห็นหลอดลม ความผิดปกติเนี่ยได้ยากนะครับ แล้วก็พอมันเห็นได้ยากเนี่ยก็อาจจะคิดว่าไม่ได้เป็นโรค แต่จริงๆแล้วก็อาจจะมีโรคอยู่ แต่ว่ามันมองไม่เห็นนะครับ หรือบางส่วนก็จะเห็นว่ามีกระดูกมาบังใช่ไหมครับ ทำให้มองตรงนั้นเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆว่าเอ๊ะมันเป็นก้อนหรือมันเป็นเส้นเลือดหรือมันเป็นรอยโรคที่มันอยู่บนกระดูกไม่ได้อยู่บนปอดนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้มันมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ คราวนี้ก็เลยเกิดมีการส่งเรียกว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปอดขึ้นมานะครับ ซึ่งเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปอดเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยมันจะเป็น3มิตินะครับ แล้วก็บางกรณีเนี่ยเราจะมีการฉีดสีหรือฉีดสารทึบรังสีเข้าไป เพื่อทำให้เห็นส่วนที่เป็นเส้นเลือดชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยคุณหมอก็จะบอกว่าต้องฉีดสารทึบรังสีหรือไม่ต้องฉีดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องฉีดแสดงว่าคุณหมออาจจะต้องการดูแค่ในเนื้อปอดเฉยๆนะครับ แต่เมื่อไหร่ต้องฉีดเนี่ยคุณหมอมักจะส่งตรวจในกรณีที่สงสัยเกี่ยวกับโรคของเส้นเลือด หรือพวกก้อนที่เจอในปอดโดยบังเอิญนะครับ ก็จะฉีดสีดูว่าสารทึบรังสีเนี่ยมันเข้าไปสู่ในก้อนนั้นไหมนะครับ แล้วก็เวลาทำเอ็กซเรย์ออกมาเนี่ยมันจะต้องไปเข้าอุโมงค์มันก็ไม่เป็นอุโมงค์หรอกครับ เดี๋ยวนี้มันทำเป็นบางๆนะครับ เป็นเราจะนอนราบแล้วก็มีเตียงเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อให้ตัวเอ็กซเรย์เนี่ยมันสามารถวนวนวนรอบตัวเรา แล้วก็ทำเป็นภาพออกมา ทำไม่นานครับประมาณ 5-10 นาทีก็จะเสร็จแล้วในปัจจุบันนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยมันเป็น3มิติ มันเลยออกมาเป็น3แกนนะครับ3แกนเนี่ยก็เหมือนภาพที่ผมให้ดูนะภาพแกนแรกเราเรียก axial axial เนี่ยก็คือตัดแนวเป็นหั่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 นเหมือนคนนอนแล้วเอามีดมาหั่นหั่นอย่างนั้นนะครับ ก็ได้เป็น axial ออกมา ถ้าแนว coronal เนี่ยก็คือแนวสับบนล่างอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้เป็นเห็นเป็นปอดออกมาข้างขวาข้างซ้ายนะครับ ส่วนแนว sagittal เนี่ยก็คือเหมือนแนวสับแนวเนี้ยนะครับ ก็จะได้ภาพออกมาเป็นแนวเหมือนมองจากด้านข้างของเราไปนะครับ หัวใจอยู่ด้านหน้ากระดูกไขสันหลังอยู่ด้านหลังอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปอด เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ภาพนี้ออกมาเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะของก้อนเนี่ยชัดขึ้นวัดขนาดก้อนได้เพราะเวลามีก้อนในปอดเนี่ยมันจะมีความกว้างความยาวความสูงหรือความลึกใช่ไหมครับพวกนี้เนี่ยก็จะวัดขนาดได้แม่นยำแล้วก็สามารถติดตามได้ว่าก้อนเนี่ยมันโตขึ้นไหมนะครับ แล้วก็เห็นเส้นเลือดเห็นหลอดลมได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับก็จะเหมาะสำหรับในกรณีที่เราต้องการวินิจฉัยละเอียดมากขึ้นนะครับ อันนี้อย่างภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพเอ็กซเรย์ที่เขาให้ดูว่า จากต่างประเทศนะครับซึ่งหมอคนแรกเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็อ่านไปว่าปกตินะครับแต่จริงแล้วถ้าเราไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพิ่มเติมและดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นตรงบนขวาของปอดนะครับมันดูขาวๆดูกระดูกมันแปลกๆไปนะครับถ้าเรา สังเกตดูมันจะดูเหมือนมันยุบๆลงมาแล้วก็ไม่เท่ากับอีกข้างหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งพอไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คนนี้เพิ่มเติมเนี่ยพบว่าคนนี้เป็นมะเร็งอยู่ที่ยอดปอดนะครับแล้วมันก็กินกระดูกเข้าไปนะครับเลยทำให้เอ็กซเรย์ตรงนี้เหมือนกระดูกมันจะหายไปนะครับคนนี้ก็วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งนะครับแล้วก็มีการกินกระดูกเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ทันสังเกตหรือมองไม่เห็นได้นะครับถ้ามันอยู่ที่ยอดปอด อันนี้เป็นคนไข้อีกคนหนึ่งจากต่างประเทศนะครับเป็นผู้ป่วยหญิง 43 ปีนะครับเขาก็ทำการปลูกถ่ายไขกระดูกจากโรคเลือดมานะคราวนี้เนี่ยเขาก็มาเอ็กซเรย์นะครับพอเอ็กซเรย์เบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วดูแล้วเอ๊ะดูไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะแต่ว่าคนนี้หลังหัวใจเนี่ยมันจะดูขาวขึ้นผิดปกตินะครับซึ่งคุณหมอเขาก็เลยไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะครับพอไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพิ่มเติมเห็นไหมครับโอ้เห็นรอยโรคขึ้นมานะครับรอยโรคขึ้นมาซึ่งรอยโรคที่ว่าเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้อยู่หลังหัวใจนะมันอยู่แถวๆนี้แถวๆนี้ถ้าเรามองเอ็กซเรย์ปกติเอ๊ะบางทีเรามองไม่ชัดนะครับคิดว่ามันเป็นกระดูกแต่ตรงปลายกระดูกเนี่ยมันมีรอยโรคอยู่พอดีนะครับพอเอ็กซเรย์มาเนี่ยก็เลยเห็นลักษณะรอยโรคขึ้นมานะครับซึ่งลักษณะที่เห็นเนี่ยคนนี้ก็สงสัยว่าเป็นการติดเชื้อราในปอดนะครับของคนที่ปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าคนนี้เนี่ยบางทีถ้าเราเอ็กซเรย์ธรรมดาเนี่ยอาจจะมองได้ไม่ชัดนะครับในบางกรณีนะเขาก็ต้องมีการตรวจละเอียดมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าเนื้อปอดเนี่ยมันมีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับเป็นสีขาวขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับก็คลิปวันนี้ก็คืออยากจะให้รู้ว่าเอ็กซเรย์ธรรมดากับเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปอดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับมันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับเพื่อที่เราเวลาที่ไปตรวจสุขภาพหรือไปตรวจโรคเนี่ยจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าคุณหมอเนี่ยต้องการจะดูอะไรครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ